ปลูกต้นไม้หนึ่งต้น เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้โลก ปัจจุบันโลกของเราเข้าสู่ภาวะโลกร้อน เป็นภาวะที่อุณหภูมิโลกสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ส่งผลกระทบตามมาที่มากมาย ทั้งสภาพอากาศโลกแปรปรวน ไม่เป็นไปตามฤดูกาล ระบบนิเวศมีการเปลี่ยนแปลง กระทบต่อเศรษฐกิจและสุขภาพของประชากรโลก สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน คือ เกิดมาจากน้ำมือของมนุษย์ด้วยกันเอง เช่น การปล่อยก๊าซพิษเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ จากโรงงานอุตสาหกรรม การขนส่ง การเผาไหม้ อีกทั้งการตัดไม้ทำลายป่าก็มีส่วนที่ทำให้ในชั้นบรรยากาศโลกของเราปกคลุมไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะต้นไม้คือตัวช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ แต่เมื่อไรที่จำนวนต้นไม้ลดลง ประสิทธิภาพในการช่วยดูดก๊าซก็จะลดลงตามไปด้วย ปลูกต้นไม้หนึ่งต้นให้ประโยชน์อะไรบ้าง หนึ่ง ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นตัวการทำให้เกิดภาวะโลกร้อน และภาวะเรือนกระจก การปลูกต้นไม้หนึ่งต้น สามารถช่วยลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง เก้าถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อปี สอง ช่วยผลิตอากาศที่บริสุทธิ์ในช่วงเวลากลางวันต้นไม้จะทำหน้าที่ผลิตก๊าซออกซิเจนให้กับเรา สาม ช่วยดักจับฝุ่นและมลพิษในอากาศ เช่น ควันจากรถยนต์ ควันจากโรงงาน ฝุ่นต่างได้ถึง หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมต่อปี สี่ ช่วยดูดซับความร้อนจากชั้นบรรยากาศ และยังสามารถช่วยลดอุณหภูมิรอบพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้ได้ถึง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ห้า ช่วยป้องกันความร้อนแสงแดดจากดวงอาทิตย์